กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วครับคุณนาย เฮ็ดอีหยังฮู้จักบ่ ใบ้นิดนึง อีหยังนี่ หัวกระชายครับ เพีย กระชายข่อย ฮู้จักแล้วตั๊วสิเฮ็ดหยัง กระชาย น้ำยาข้าวปุ้นครับ น้ำยาข้าวปุ้น บักพริกกินบ่เผ็ดครับ คุณนายกินเผ็ดบ่ได้ บักพริกเคิ่งครก สิให้เบิ่งอันหนึ่งความลับ ก่อนข่อยสิตำ ผงชูรสข่อยซื้อมาหว่าง 2-3 มื้อคืนหลัง <laughs> เหลือส่ำนี้ละ ถุงละครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี่ เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นยามใดเปลืองเปลือง กับเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เปลืองคักพ่อแม่พี่น้อง หั่นกระชายกันครับบัดทีนี้ หั่นแล้วจั่งตำเนาะ จั่งซี้แหละ ชีวิตมาอยู่เมืองนอก ว่ามันสิสบายเด้ เฮ็ดหยังเสกกินเสกกิน มันเป็นไปบ่ได้ มื้อคืนไปกินคุณนายมาแล้วมื้อคืน <laughs> ตอนนี้ก็ต้องกินเป็นยาจกก่อน เป็นคุณนายมาแล้วมื้อคืนนี่ มื้อนี้เฮ็ดกินเอง ใส่ไปกิน <laughs> บ่ได้ไปนั่งซี้นิ้วกินคือมื้อคืนแล้ว หัวแก่ข้อยก็ใส่เด้นี่ ข้อยหั่นใส่หมดเลย หัวแก่ข้อยหั่นตำเลย เพราะว่างวดก่อนข้อยบอกว่าผู้ใดรู้วิธีปลูกบอกข้อยแหน่ ก็บ่มีคนบอกข้อยเนาะ ก็ได้เอาหัวถิ่มซื่อ มื้อนี้ข้อยสิตำใส่มันจั่งหอม หอมมาหอมอีหลี หอมคัก คิดฮอดบัดลางแม่ข้อยเด้ แม่ข้อยเฮ็ดสู่กิน หอมซั่น แซ่บ ขนาดป่นปลาทูซื่ออันนี้ อันนี้น้ำยากับปลาทูคือกัน ปลาทูก็เสกมามื้อนี้ เพีย ข้อยไปตึกมา <laughs> ก็แหไปบ้านเอาปลาทูไว้ ปลาทูนาอย่างดีพุ้นเด้ บ่แม่นปลาทูขี้ร้ายคือหมู่เจ้าเฮ็ดเด้ บ่แม่นปลาทูเข่งเด้ ปลาทูนาเด้นี่ ชีวิตข่อยน่ะมาอยู่เมืองนอกข่อยสำบายสำบาย บัดยามสำบาย บัดยามลำบากข่อยก็จั่งซี้ล่ะนี่ ได้มาหั่นกระชายเฮ็ดน้ำยาเอง โทรหาอีแม่บ้านโนนสวรรค์ ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดสู่กิน เพิ่นก็บ่รับโทรศัพท์ เพิ่นปิดโทรศัพท์หนีไปแล้ว ไปขอกินนำเพิ่นดูหลาย <laughs> ไปขอกินนำเพิ่นดูหลาย ผัวข่อยว่า นั่นล่ะ มึงไปกินแต่เฮือนลาวหลาย ว่าซั่น <laughs> ฮู้จักเฮ็ดกินเองแหน่ ว่าซั่น สิได้เฮ็ดกินเองตั๊ว อีแม่ปิดโทรศัพท์หนีข่อยแล้ว <laughs> อีแม่อยู่ คันได้เห็นคลิปนี้ล่ะ เปิดโทรศัพท์แหน่เด้อ คิดฮอด <laughs> บ่มีคนเฮ็ดแนวกินสู่กินแล้ว เห็นบ่นี่ <laughs> เลียโตนลูกชายบ่นี่ <laughs> คนอื่นเขาใส่ตีนไก่ ข้อยกินตีนไก่ ข้อยเป็นจั่งใดบุ กินได้อยู่ หัดกินอยู่ แต่ว่ามันเป็นคาคอจะลอจะลอจะลออยู่แหม มื้อนี้ก็เลยใส่นี่ ก็ซื้อปีกไก่มาแทนตีนไก่เอา แล้วกะลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาก็เป็นจั่งใดบุ เจ้าเป็นคือข้อยบ่ พ่อแม่พี่น้อง อันเบิ่งคลิปที่เขาเฮ็ด อันเอางูเหลือมมาเฮ็ด อันเอางูเหลือมมาเฮ็ดลูกชิ้นนะ ข้อยละกินแล้วข้อยละเป็นจะลอจะลออยู่คอนี่แหม โอ้ย หัวนี่ใส่ได้บ่เนาะ คือแก่คักแท้ จนว่าฮากเป็นฮู เอาเบิ่งดู ชีวิตเมืองนอก ชีวิตคุณนาย ดึงหัวมันออกเหลือแต่ใจมันก็สิได้ใส่ได้เนาะ มันหอม ตื่มกัน <laughs> โอ้ย อีโตนเจ้าของ อีโตนซาดคุณนายท่านผู้ว่า หัวแก่กับว่านฮากแก่น ข่อยว่านแก่นคูนผู้เฒ่าโลด แข็งเป๊กๆ เนี่ย แต่ว่ามันหอมเลยเนาะ หัวแก่หอม โอ้ย พี่น้อง ข่อยว่านคนมีลูก น้ำหนักข่อยขึ้น 10 กิโล <laughs> จาก 53 สิฮอด 70 แล้ว เงิน 10 กิโล ขึ้นเกือบ 20 แล้ว 68 แล้ว จาก 53 มัน 68 แล้ว โอ้ย ข่อยย้านบักพริกเข้าตา ข่อยเท่านี้กันเด้อ เฮ็ดแล้วแล้วข่อยจะมาให้เบิ่งดอก จุ๊บๆ